ช่วง ช่วงนี้ วันนี้ยี่สิบเก้าใช่ไหม ช่วงท้ายท้ายปีเก่า เราลองมาพิจารณา ถึง <coughs> การพัฒนา การพัฒนาชีวิตของโลกหรือของเรา ที่เราทำมาเนี่ย ปกติการพัฒนาก็เพื่อทำให้ชีวิตมีความสุขขึ้น แล้วมันสุขหรือเปล่า นะ ชีวิตเราที่พัฒนามาพัฒนาเนี่ยนะ ในช่วงปีเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยเอาแค่ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันทำให้เรา มีความสุขขึ้นไหม นะ ใช่ไหมหรือไม่มีแต่ทุกข์ พระเจ้าบอกว่ามีทุกข์ให้เหตุให้หาเหตุของทุกข์เป็นเพราะอะไร ที่เราพัฒนามา ทางกายทางใจมา ใจมันดีขึ้นไหมกายมันดีขึ้นหรือเปล่าหรือมีแต่โรค เจ็บไข้ได้ป่วยมากขึ้น ให้เราพิจารณาดู แล้วก็ดูหาเหตุผลเพราะอะไร ถ้าเราเข้าใจเหตุ เราก็จะได้มีวิธีการที่จะดับเหตุ พระพุทธเจ้าท่านให้แนวทางมาหมดแล้ว ทีนี้ไอ้ที่เรา ที่พัฒนามาเนี่ยที่มันไม่อะไรล่ะ ที่มัน พัฒนามาแล้วชีวิตมันไม่ได้ดีขึ้น มันก็เกิดจาก วิธีการพัฒนาที่มันถูกต้องหรือเรามีความเข้าใจชีวิตไม่ถูกต้องนั่นเอง นะ ชีวิตเรานี่มันสำคัญที่ไหนที่กายหรือที่จิตทุกคนก็ตอบที่จิตหมด แต่เคยเคยพัฒนาจิตไหมเคยบำรุงจิตไหม ไม่เคยเคยแต่บำรุงกาย หาไม่รู้ว่ากายเนี่ยมันเป็นบริวารของจิต แล้วจิตเนี่ยมันเป็นบริวารของกิเลสอีก ไอ้ตัวกิเลสเนี่ยมันพาไปทุกข์ใช่ไหม หรือเขาเรียกเอาไอ้ต้นเหตุของกิเลสมันคืออวิชชาความไม่รู้ ซึ่งมันมาเข้าอยู่ในจิตเรา แล้วมันก็ฮะ มันก็เลยใช้จิตเป็นเป็นธาตุ จิตมันก็เลยใช้กายต่อ เพราะนั้นที่เราทุกข์ยากเพราะทุกวันนี้ก็เพราะเราไม่มีความเข้าใจชีวิตที่ถูกต้อง หรือการพัฒนาชีวิตเราก็ยังพัฒนาไม่ถูก มันต้องพัฒนาจิต มันจึงจะเข้าใจ เข้าใจโลกเข้าใจกายเข้าใจอะไรต่างๆเมื่อเข้าใจแล้วมันก็ทำถูก ถ้าเราไม่พัฒนาจิตให้เข้าใจจิตมันคือปัญญา ถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็ทำอะไรผิดทำอะไรถูกหมดเพราะนั้นเราก็ต้องพัฒนาปัญญา เข้ามา พุทธเจ้าท่านให้แนวทางไว้หมด เพราะนั้นปีใหม่ก็ให้ศึกษา ถ้าใครศึกษาได้อะไรปั๊บ จริงๆการศึกษาพุทธเจ้าก็ให้หมดไตรสิกขา หรือศีลสมาธิปัญญา รักษาศีลทำสมาธิแล้วก็ปัญญาพินิจพิจารณาโลกตามความเป็นจริง ไอ้ที่โลกเราอยู่เนี่ยเป็นโลกสมมุติ เป็นชายเป็นหญิงอะไรเนี่ยสมมุติที่จริงก็มันก็คือธาตุต่างๆมาประกอบกันถึงเวลามันก็แตกสลายไป ใช่ไหม ก็แตกสลายไปแค่นั้นเอง แล้วก็ใจไปไหนล่ะแล้วแตกสลายกายก็ลงสู่ดิน ใจก็ ก็ต้องไปหาภพ ภพใหม่ แต่การจะได้ภพใหม่ดีหรือเปล่าที่เราทำ ปัจจุบันดีหรือเปล่า เราทำกรรมดีหรือเปล่ามีแต่ทำบาปมีผิดศีลมีอะไรต่างๆมันก็ลงต่ำ มันก็พาเราลงต่ำ เพราะนั้นศีลเนี่ยเป็นตัวกำหนดภพชาติเราดีไม่ดี นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ต้องฝึกฝนโดยเฉพาะฝึกปัญญาให้เข้าใจ ถ้ามีปัญญามีสมาธิมีปัญญามีสติมีปัญญามันจะเข้าใจกับเรื่องศีล ศีลมันก็มามันก็จะมาโดยอัตโนมัติถ้าเราไม่ฝึก ไม่ฝึกสติฝึกปัญญานี่เราจะไม่สามารถที่จะ ทำศีลได้ ใช่ไหมลองถามที่คน คนรู้ว่าไอ้นี่ไม่ดีอ่ะรู้ว่าไม่ดีทำไมต้องทำเพราะกิเลสมันผลักดัน เหมือนว่าไอ้ตัวที่จะต้านกิเลสได้มันก็คือสติ สติสมาธิปัญญาเนี่ยมันจะตัวต้านกิเลสไม่ให้ทำในสิ่งที่ไม่ดี พอทำสิ่งทำอะไรขึ้นมาแล้วมันก็มีผลของ ของสิ่งนั้นก็คือเรียกว่าผลของกรรมเราทำกรรมก็ ก็จะมีผล ก็จะกำ มันจะตัวกำหนดชีวิตเราอีก ทำให้เราดีหรือ สุขหรือไม่ทุกข์เนี่ยตัวนี้แหละ เพราะฉะนั้นเราเกิดมาเนี่ย ก็เพื่อพัฒนาตัวนี้ เพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญาเนี่ยคือเป็นเรื่องของการศึกษาล่ะ เพราะฉะนั้นระบบการศึกษาเรานี่แหละไปเอาไปไม่เข้าใจที่เราเรียนอยู่ทุกวันนี้แสดงว่าไม่เข้าใจมนุษย์ที่แท้จริงไม่เข้าใจ มนุษย์ที่แท้จริงแล้วเวลาฝึกหรือเวลาร่ำเรียนมาเนี่ยมนุษย์ต้องมีความสุข ไอ้นี่มันไม่สุขแสดงว่าไม่ใช่ หลักสูตรก็ไม่ใช่ความเข้าใจชีวิตก็ไม่ถูก เพราะฉะนั้น นะไปศึกษาความรู้เดี๋ยวนี้ความรู้เต็มโลก แต่เราไม่ แต่เรา แต่เราอยากรู้ในสิ่งที่มันไม่ไม่จำเป็นไอ้สิ่งที่จำเป็นเนี่ยมันไม่อยากรู้เนี่ยมันก็เลยทุกข์ ใช่ไหมต้องรู้ในสิ่งที่จำเป็น แต่ดีก็หาต้องดูว่าเออเราเนี่ยมันมาจากไหนไปไหนอยู่ยังไงมันจึงจะมีความสุขใช่ป่ะเมื่อตายไปแล้วก็จะมีความสุขไปอีกไปพบใหม่ก็จะมีความสุขอีก แต่ถ้าเราไม่ไม่ศึกษาเราทำไม่ถูกภพนี้ก็ทุกข์ภพต่อไปยิ่งทุกข์กว่านี้อีกใช่ไหม จะเอาเหรอ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ก็ต้องศึกษา มนุษย์เรานี่ต้องศึกษาอยู่ตลอดต้องฝึกอยู่ตลอดจนกว่าจะ จิตออกจากร่าง ไปได้ร่างใหม่ก็ ถ้าได้ร่างใหม่เป็นมนุษย์จึงได้ฝึกได้ถ้าไม่เป็นมนุษย์ก็ฝึกไม่ได้ ก็เป็นไปตามกรรม เพราะมนุษย์มันเป็นสัตว์ประเสริฐ ประเสริฐต้องฝึกอันนี้ประเสริฐแล้วก็ไม่ฝึกกันมันก็เลยทุกข์ใช่ไหมเพราะนั้นต้องฝึก ฝึกสติฝึกปัญญาเนี่ยแหละ สติฝึกปัญญา ถ้าฝึกสองอันนี้แล้ว รับรองได้เลยว่าจะมีความสุขเพราะความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่จิตพระเจ้าก็บอกว่าความสุขจากกายหรือความสุขจากวัตถุเนี่ยมันเพียง หนึ่งในสิบหกที่เขาเรียกเสี้ยวที่สิบหก ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณหกเปอร์เซ็นต์กว่าๆความสุขที่จิตเนี่ยมันขึ้นถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น เราเกิดมาเนี่ยมันต้องฝึกตรงนี้ต้องในเพราะจิตมันไม่ตายถ้าจิตไม่ตาย แล้วมันก็มันไม่แก่ ใช่ไม่เหมือนใช่ไหมฮะแล้วมันไม่มันไม่เจ็บ เหมือนกับกาย เพราะฉะนั้นเราควรจะฝึกให้ถูก ทำให้ถูก ถ้าทำให้ถูกแล้วอะไรมันก็ดีหมด ถ้าทำไม่ถูกแล้วมันก็นั่นหมดใช่ไหมที่อาจารย์ฟันว่าเมื่อจิตดีแล้วทำอะไรดีหมด ถ้าจิตไม่ดีทำอะไรแย่หมด เพราะฉะนั้นใครที่ประสบที่ว่าไม่ดีไม่ดีเนี่ยให้ไปแก้ซะ ไปฝึกจิตฝึกใจให้ดีซะ วิธีฝึกก็มีเดี๋ยวนี้หนังสือหนังหามีแอปมีอะไรเยอะแยะหมด ฝึกได้ แยะหมดเรามีครูบาอาจารย์เยอะแยะหมดยิ่งคนอีสานเรานี่ยิ่งครูบาอาจารย์ยิ่งเยอะ ภาคอื่นก็ยังไม่ไม่ค่อยมีแต่มีที่เขาฝึกกันเขาฝึกกันยังไม่เคยถูก เหมือนกับฝรั่งที่เขาฝึกกันฝึกกันเพื่อคลายความเครียด แต่กูก็ยังโลภอยู่ไอ้ความโลภเนี่ยมันจะพาไปทุกข์ ใช่ไหม ไม่ใช่การฝึกสมาธิอย่างเดียวไม่ได้ต้องฝึกปัญญาด้วยให้เข้าใจชีวิตที่แท้จริง ชีวิตเราเป็นยังไง ถ้าฝึกแต่สมาธิเพื่อคลายความเครียดฉะนั้นไม่พอ กิเลสความโลภมันยังอยู่ เพราะนั้นเราต้องจัดการกับความโลภโลภไปทำอะไรเอาไปได้ไหม ฮะ สั่งสมสมบัติสมบัติไปแล้วเล่าไปได้หรือเปล่า เผลอๆห่วงอีก ห่วงไปห่วงมามันจะห่วงแล้วมันจะไปไปไหนอ่ะมันไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไปเฝ้าก็เรียกโสมเฝ้าทรัพย์ไอ้ปู่โสมเฝ้าทรัพย์นั่นแหละ พวกนี้ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจชีวิตให้ศึกษาให้ถูกแต่นี้ตำรับตำราครูบาอาจารย์มีเยอะแยะ ในพระไตรปิฎกจะอะไรมีใครอยากจะนั่นดูต้นตอเลยพระเจ้าพูดยังไงก็อ่านจากพระไตรปิฎกก็ดี ไป เราก็จะเข้าใจอยู่ไม่นั่นครูบาอาจารย์ท่านก็ทำให้มันง่ายเข้าฝึกให้มันง่ายเข้า ก็มีเยอะแยะ ใช่ไหมเพราะนั้นน่ะเนี่ยแต่ว่าจะปีใหม่แล้ว ปีหน้าขอให้เป็นปีแห่งการ ฝึกการหาความรู้ ที่ถูกหรือการดำเนินชีวิตที่ถูกไหนที่เราดำเนินชีวิตทุกวันนี้มันไม่ถูก ถ้าถูกแล้วมันต้องสุขใช่ป่ะ ถ้ามันไม่สุขก็เพราะมันไม่ถูกดำเนินชีวิตไม่ถูกไม่ไม่ถูกเพราะอะไรเพราะเราไม่เข้าใจวิธีการดำเนินชีวิต นะ แต่พระพุทธเจ้าท่านให้ดำเนินแล้วแต่เราไม่สนใจกันเอง มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ ใช่ไหมโลกมันก็เป็นอย่างนี้ทุกวัน ยิ่งต่อไปนี้ยิ่งจะยากขึ้น เพราะอะไร เพราะด้วยความโลภเอาทรัพยากรมาใช้หมดมาผิดหมดเห็นไหม อะไรสินค้าเต็มตลาดเห็นไหมก็เอาทรัพยากรของโลกมา แล้วต่อไปอ่ะ มันไปเอาอะไรมา ใช่ไหม มาถามพวกนั่นดูว่า ถามพวกทางเศรษฐศาสตร์ถามพวกทางวิศวะทางอะไรว่าถามว่า ตอบต่อไปเนี่ยโลกต่อไปเนี่ยถามว่าเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นเพราะอะไร มีตัวชี้วัดไหมที่ตามภาษา คนสมัยใหม่ต้องมีชี้วัดชี้วัดอ่ะตัวอะไรชี้วัดว่าเศรษฐกิจมันจะดี อันนี้ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเราจะอยู่ยังไง นะเราจะอยู่ยังไง มันก็ต้องเข้าใจชีวิตอะชีวิตอะไรสำคัญต่อชีวิตอาหาร ประเทศไทยนี่โชคดีมาก ใช่ป่ะมีที่ทำมาหากิน แล้วก็มีแหล่งน้ำมีฝนฟ้าตกอย่างอย่างดีอยู่ เพราะฉะนั้น ทำการเกษตรมันง่ายการเกษตรไม่ได้ทำยาก ไอ้ที่เราทำมันอยู่ตรงนี้มันทำไม่ถูกมันก็เลยยากจนกัน เขาคิดวิธีที่มันง่ายๆต้นทุนต่ำก็ไม่ไม่สนใจกัน ใช่ไหม พืชเนี่ยมันพร้อมที่จะขึ้นอยู่แล้วเพราะมันได้ ได้ฝนได้ อากาศอะไรดี แดดได้ดีมันก็พร้อมจะขึ้นอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ ปลูกข้าวเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาวิธีการใหม่ๆไม่ต้องไถไม่ต้องมีเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรในการไถเลย หว่านแล้วก็ฟางกบเลยไม่ต้องไป ไถเถยอะไร ใช่ไหมปลูกผักปลูกหญ้าก็เหมือนกันก็ดูวิธีการปลูกข้าวการเพาะปลูกโดยไม่ต้องทำอะไรที่ฟูกุโอกะเขานั่นไว้ที่ในหลวงเอามาทำเศรษฐกิจพอเพียง ฟุกุโอกะมาเมืองไทยเมื่อปีสองพันประมาณปีสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่เรายังไปนั่งฟังบอกเออแนวความคิดดีเขาดูธรรมชาติไง ใช่ไหม เม็ดอะไรแล้วมันตกลงมาแล้วมันก็งอกขึ้นเป็นป่าขึ้นมาได้เพราะอะไร ใครไปปลูกมัน ใช่ป่ะ ข้าวที่มันตกตกอยู่ตามในนาเนี่ยเวลาเกี่ยวข้าวตกในนาเดี๋ยวมันก็งอกขึ้นเจอความชื้นอะไรมันก็งอกขึ้นใครไม่เห็นไม่ต้องเห็นต้องทำอะไรเลย ทำไมไม่ดูธรรมชาติแล้วก็เอามานั่นล่ะมันต้นทุนมันก็ต่ำไอ้นี่มาต้องค่าไถค่าอะไรต่างๆสารพัดหมด เราถามอยู่เรื่อยถามว่าทำนาแล้วคุ้มทุนไหม ไม่คุ้ม แล้วจริงๆยังไปใช้สารเคมีอีกไปใช้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงไปทำลายดินอีก นะความสมบูรณ์ของดินอีกเพราะนั้นถ้าคิดเป็นต้นทุนนะถ้าคิดเป็นภาษาเศรษฐศาสตร์นะโอ้ขาดทุนแหลกเลยนะ แรงงานก็ยังไม่คิดใช่ไหมแค่นั้นยังขาดทุนอีก ใช่ไหมที่ลงทุนเป็นเงินเนี่ย ถ้าไปดูว่านาเสื่อมลงเนี่ย คิดเป็นเงินอีกโอ้ไม่รู้เท่าไหร่ใช่ไหมแล้วก็เอาเอายาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงไปใส่ไอ้พวกนี้มันจะทำให้ดินแย่หมดทำให้จุลินทรีย์ที่มันทำให้ดินดีเนี่ยตาย เห็นไหมเดี๋ยวไปความไม่รู้เนี่ย เพราะความไม่รู้แล้วเขาโฆษณาอะไรมาก็กูก็ตามเข้าไปหมด เนี่ยเพราะอะไรเพราะปัญญาเราไม่ได้ เราไม่ได้ฝึกสติฝึกปัญญาเนี่ยแหละ เพราะนั้นนะเพราะนั้นปีใหม่เนี่ยเราก็ต้องหาความรู้ให้ถูกดำรงชีวิตให้มันถูกอะไรที่มันง่ายๆการทำมาหากินมันต้องง่ายถ้ามันไม่ง่ายเนี่ยเราไม่สามารถจะมีมนุษย์อยู่ในโลกนี้ได้แล้ว เข้าใจป่ะถ้ามันยากเนี่ยมันตายไปหมดแล้ว ใช่ไหมไอ้นี่มันมันมันง่ายๆ มันไม่ได้ยาก เราเองอะไปปรุงแต่งเองด้วยความซื่อบื้ออวิชชามันเข้าครอบงำมันก็เลยทำอะไรคิดไปนู่นนี่นี่มาผลสุดท้ายไปทำลายดิน เป็นทะเลทรายกันกี่ประเทศแล้ว ศึกษากันบ้างหรือเปล่า ฮะ ก็เพราะความนี่แหละความไม่เข้าใจเรื่องทำการมาหากินทำการเกษตร ไปผิดทะเลทรายขึ้นมาแล้วทำอะไรได้ไหม มีน้ำก็ใช้น้ำมีอะไรก็ใช้จนหมดน้ำใต้ดินก็หมดอะไรก็หมดอีก ไปน้ำบาดาลบาดาลใช้กันแบบ ไม่ได้คิดอ่านอะไร เนี่ยเพราะความไม่เข้าใจชีวิต มันก็เลยทำอะไรก็ผิดหมดทำไปหมดเพราะจิตไม่ไม่ดีไงล่ะเพราะนั้นเราเกิดมาก็เพิ่งต้องพัฒนาจิตให้มันดีเมื่อจิตดีก็ทำอะไรดีหมดใช่ไหม นั่นนะขอฝากไว้นะ ไปถ้าใครอยากจะ ไม่ไม่ทุกข์ต่อไป ก็ต้อง รู้จักดำรงชีวิตให้ถูกการฝึกจิตฝึกใจให้ถูกระบบการศึกษาก็ควรจะเปลี่ยนให้มันถูกใครเป็นครูบาอาจารย์ก็ต้องคิด พระพุทธเจ้าท่านสอนทางที่ถูกแต่เราไม่ตามไม่ทำตามนั่นแหละ พระพุทธเจ้าจะเป็นผู้รู้ ผู้รู้เราไม่ตามผู้รู้เราไปตามผู้ที่เราคิดว่ารู้อันนี้มันไม่ใช่ไม่รู้ถ้ารู้แล้วโลกมันต้องดีขึ้นแต่มันต้องดีใช่ป่ะไอ้นี่โลกมันแย่ทุกวันแสดงว่า ไอ้ที่เขาสอนมาเนี่ยมันไม่ใช่ นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา ไอ้ที่มันใช่ก็ศึกษา ศึกษา จากผู้รู้จริงๆ นะก็ไว้แค่นี้
ขอโอกาสหลวงปู่ครับ จตุปัจจัยที่ญาติธรรมทุกท่านร่วมทำบุญในวันพระรวมทั้งสิ้น ห้าพันแปดร้อยสามสิบบาทครับ
รับพร <coughs> ยะถาวริวหาปูลาปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถา มณิโชติลโสยะถา ติโย วิวาจันตุสัพพะโล โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ติ คายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจัง มุทาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัน ทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังยัญจักโคดากินานินาสังฆังหิสุปฏิทิตา ดีคารตังหิตายะ ทานาโสอุปกัปปติ โสยติธัมโมจายันติโต เพตานะพุทธาจักตาอุลาลัง ภาลัญจะภิกขุนัมมนุปนินังตุมเหหิปุญญังปัสสุทังอนาปกันติ รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยาเตชะสาธุขโลกปยา
เวราโสกสั
ปัทวาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสโตชยสิทธิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจะยสวะสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันสุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสทิ ภาวันตุเต